เอาละเอาละ login เลยครับผมรับเลย
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
Yes sir เอาละครับผมก็ วันนี้เราจะมาเล่น Raz นะครับผม Raz หรือ Raz Raz แล้วกันนะครับผม
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
นี่ เล่น Raz skin สงกรานต์นะ
การจู่โจมคือการป้องกันที่ดีที่สุด
skin DGerRaz นะครับผม เอาละผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ไป let's go มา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  เนี่ยเอาว่ะ มาครับผม
สาดกันมันยันวาง
หอยหอย โอ้ยตีมีจะตดตีมีจะตด เอาเอาเอา เอา เอาตีมีเอา What the hell
สวย
อ้อย อ้อย อะไรอะไรอะไรนี่
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ไม่ได้คอมโบด้วยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เมื่อกี้มั่ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ยเมื่อกี้โอ้โห ดูเลือดดิ โอ้เกือบตาย โอ้โห
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
ไปฮะ แอสซินก็ ไม่เล่น ฮึบสวยนี่ แปะ
โจมตี
แล้วผมจังหวะนี้แอสซินก้าเดินมาผมเล่นไปเรียบร้อยโอ้ยนี่เรียบร้อย
Enemy.
นะครับตอนนี้อิกเตอร์พยายามใส่ผมนะผมพยายามเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อผมเล่นต่อโอ้ go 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 ปั่นโค้ง แต่โดนย้อนปาด easy
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have been defeated.
โอเคฮะก็สนุกเลยนะเล่นตัวนี้นะ Raz นะครับผม ฮัลโหลเพื่อน
ได้เลย
เอาละมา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 
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
อุ้ย โอเค ลิกเตอร์มาคนเดียว สวย combo แปะอุ้ยไม่ตายว่ะ แปะเรียบร้อยย้อนมาย้อนมา โอ้มีตีมี่ด้วยไม่ควรเล่น
Your tower has been destroyed.
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
ครับผมเปาะ แปะ โอเค
คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
เฮ้ยเฮ้ย เอาไงเอาไงเอาไง ปั่นโค้ง
You have defeated an enemy.
ยอดไม่เล่นนะ ที่จริงมันก็เล่นได้นะแต่
skill ultimate
ulti ไม่พร้อมอ่ะจริงๆโอ้ดูมันลูดดิ
ยังไม่พร้อม
นี้อย่างเต็มที่
เนี่ยที่จริงอันเนี้ยโอ้โห
You have been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
กำลังไป
เล่นแหละสนุกอ่ะโอเคฮะตอนนี้มันจะจบแล้วนะโอเคจบแล้ว Yes sir Victory ไปฮะเกมต่อไปเลย
Self-enlightenment.
ฉีโอเคโอเค ฉีมันควรเอ็มอยู่แล้วนะ เอาแล้วครับผมมาเกมต่อไป Yes sir เอามีแรดด้วยเจ๋ง
สาดกันมันยันวาง
มา เจ็บฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
จะลำเหรอ skin ฟรีเนี่ย skin ฟรีนี่เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ไม่ใช่ skin ฟรีหรอกนะ skin ช่วงเทศกาลนะ เอาแรดเอายังไงฮะแรดจังหวะนี้ เอาตีลิอีอือ แปะ โอเค ulti พร้อมแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว ได้เลย
หมัดของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
Enemy onslaught.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้โหมันเล่น dark จริงด้วย
An enemy has been defeated.
เออเอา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 นี่เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
โอ้ดีนะบัตเตอร์ไฟช่วย ขอบคุณพี่ชาย
ต้องไปฝึกไว้อีกนะ
じゃ、俺は帰る。
โอ้
Your team
ฝึกมาให้
เอ้ยโอ้โห มาสาเอ้ยมาสองตัว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาอย่างนี้ นี่
Down.
วิเกือบ double kill แล้ว โอ้โห ตีลิตีลิ ปึ๊บปึ๊บแปะ โอ้ยเวน เอาละเอาละจังหวะนี้ จังหวะนี้ปั่นโค้ง โอ้โห เกือบแล้ว อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง โอเค จังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ
Defeated an enemy.
โห โอ้โห จะตายเพราะลูก จะตายเพราะไอ้กระต่ายนี่แหละ จะตายเพราะไอ้มโหฬากา ไอ้มโหลากาเนี่ย โอ้โห เรียกว่ามโหลากาของ จะตายเพราะไอ้ตัวกระต่ายของอีชา โคตรเอาเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาเฮ้ยทำไมมันกระตุก เอาเอา เอาเฮ้ย ค้างเลย เอาเอา เกม crash เฉยนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาฮะ เรามาต่อที่เกมที่ 4 ของวันนี้เลยดีกว่านะครับผม เพราะว่าเกมที่ 1 โดน last last นะ โดน last last นะ <laughs> เอาละให้หอยนาตยะเรียบร้อย ก็ตายอยู่ดีฮะ ตายคู่เลย
You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แปะ หอยหอยไบรอน เอาละฮะไบรอน skill 1นะครับผม เรียบร้อย
Defeated an enemy.
แม่งแบบ last Emily เลยอะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปช่วยเออร์เลอร์ก่อนนะผม เอาหนีเลย โอเคมา เดี๋ยวผมไปช่วยเอมิลี่ก่อนฮะ อึบอึบ อ้าว <laughs> ได้ไงวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ฝากดูแลป้อมด้วย
last dark มาอย่างตึงๆฮะ นี่
An ally has been defeated.
เข้าได้ไหมวะ เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม เบร
Has been defeated.
โอเค ผมได้นาตยามาหนึ่งตัวนะ ถือว่าโอเคดีนะ เอาละผม ห้อยไบรอนกำลังมันกับเอมิลี่เลย
Has been defeated.
เอาละฮะผม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ตอนนี้เหมือนจะจบได้แล้วนะ ปึ๊บ
Onslaught.
ห้อยฮอนนาตยาไม่เข้านะฮะ ผมไม่เล่นนะ เพราะว่าเหมือนเงินนาตยาจะนำนะ อ้าว อ้าวเขายอมแพ้เรียบร้อย Victory เอาละฮะ ถือว่าเป็นชัยชนะนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วตีลินะครับผม เดี๋ยวฟิต2เกม โอ้โห <laughs> ที่จริงมันก็มีชนะเกมสักเกม2เกมนะ แต่คลิปมันมีปัญหานะครับผม และ เป็นคลิปที่มีปัญหาด้วยนะ
Master of the
โอเคฮะ ขอบคุณเอมิลี่ด้วยนะครับผมได้ MVP ไปนะ เดี๋ยวผมไปดูเกมที่แล้วก่อนนะ ไอเกม อ๋อ แพ้ เฮ้ย เดี๋ยวแพ้แล้วผมโดนป่ะ ผมโดน AFK ป่ะ ไม่โดนนะฮะ มีแต่เพนโดนนะ โอเค โอเค เอาแล้วก็ผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย